สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีโอกาสมาพบเจอกันอีกนะครับ ว่างเว้นจาก ภารกิจอะไรก็ว่ากันไปเนาะ วันนี้ก็ ลงมาจากชายแดนครับ เกี่ยวกับศาสตร์ตามมันทมอะไรเยอะแยะไปหมดมั่วชายแดนเขมรนะครับเพื่อนบ้านเราก็ สร้างเรื่องตลอดเนาะ ก็โอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันวันนี้ก็ พี่ก็มาทำการหมกปลาแดกครับผมกินปลาร้าเนาะ ไม่มีเงินซื้อหมูซื้อเนื้อก็กินปลาร้า ปลาร้าค้างปี โอเค เดี๋ยวไปทำอาหารกันดีกว่าเนาะ เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆมื้อเย็นนี้ก็เป็น อาหารชั้นเลิศนะครับอันคนใดไม่กินนี้ถือว่าไม่พัฒนานะครับ ประเทศไหนไม่มีก็ถือว่าไม่พัฒนานะ นี่คือปลาร้าครับปลาร้าปลานิลเดี๋ยวนี้จะทำการหมกปลาร้าครับหรือหมกปลาแดก ปรุงก็มีนะครับพริกแห้งพริกสดหอมแดง จริงก็มีหัวไครด้วยนะครับ สดซอยลงไป ตะไคร้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปหาครับ ตอนนี้ก็จัดตามนี้ไปก่อน ต้องอร่อยด้วยต้องโรยด้วยชูรสนะครับถ้าไม่โรยชูรสนี่ถือว่าไม่ผ่าน เดี๋ยวเราจะมาทำการ แพ็กเก็ตใส่ไปตองกล้วยนี่ก่อนนะครับ ตอนที่ทำการไปย่างไฟเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องปรุงตอนที่แพ็กเกจ นะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงชูรสใส่ไปเลยครับ ผงชูรสนี่ว่าใส่ได้ตอนมาเข่าแล้วครับหรือผู้ใดมาเข่าใส่ชูรสเนี่ย ปีนครับปีนปลาแดก โอ้ยกินกำลังดีเลยน้ำย้อยปกปก ทุกอย่างปากหมองครับกินปลาแดกครับ ไม่มีเงินซื้อเนื้อหมูเนื้องัวกินครับไปกินเขาว่าปลาแดกนี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปซอยเครื่องครับนำวัตถุที่เราซอยไว้ใส่ลงไปเลยใส่ด้านเดียวก็ได้นะ พวก มันจะหอมในตัวของมันอยู่แล้วพวกหอมแดงซอย หอมสดก็มีนะพริก ว่าจะใส่ กระเทียมครับหัวไครก็อย่างนี้ครับ ใส่ไปเลยครับ ปลาแดกค้างปีครับเนี่ย 3-4 ปีแล้วมั้งครับ ถ้าเหม็นไม่เอาเงินครับ รับประกัน เดี๋ยวทำการบรรจุหีบห่อเลยนะฮะ แล้วนำไปย่างไฟนะจ๊ะ เดี๋ยวห่อเลยจ้า ใส่ไปเลยครับ ที่เรา ก็ให้ความร้อนมันนี้ไปเรื่อยครับ จนกว่าปลาร้ามันจะสุก จริงๆ มันเปื่อยดีนะ เนื้อปลานิล วันนี้ไม่เป๊กครับ เนื่องจากกินปลาร้า ไม่ใช่กินเนื้อนะ จึงไม่มีการเป๊ก อันอ้อยตาลหวานลิ้นและสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูมิรู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจ อันชนใดไม่กินปลาร้า อันชนนั้นไม่มีการพัฒนานะจ๊ะ โอ้ คารม โอเคครับ เดี๋ยวรอสักหน่อย เริ่มได้ที่แล้ว หอมแล้ว พลิกสักหน่อยดีกว่า นี่น่าได้นะ ปลาร้านัวมันหลุดหมดนะจ๊ะ ก็เหลืออีกสัก 10 นาทีครับ ใช้ไฟอ่อนๆ ปลาร้ามันเปื่อยแล้ว เรื่องกลิ่นไม่ต้องพูดถึงครับ เริ่มมีผึ้งมาตอมแล้ว ไม่ใช่แมงวันครับ <laughs> ได้แล้วล่ะครับ สุกมากกว่านี้ก็น้ำแห้งหมด น้ำแห้งก็ไม่น่ากินเลย สับกับข้าวเหนียวร้อนๆ ไม่ได้เลย ไม่มีข้าวเหนียว ซัดข้าวเจ้านี่แหละครับ ไม่มีกติกาห้ามแต่อย่างใด อ๋อ คนมาฟัง ความหอมไม่เคยปรานีใครครับ ดูอายความร้อนพุ่งออก โอ้โห จวด นี่ครับเพื่อน หมกปลาแดกครับ คนอยู่เมืองนอกคือจะบ่ได้กินนะครับ ความหอมใบตอง หอมปลาร้า หอมซ้อน หอมถ้วย ไม่ อ๋อย่างเป็นยางเลยทีนี้ ใครบอกว่าสุกเกินไปแล้วครับเนี่ย จนเนื้อแทบจะไม่ <laughs> ตักได้ง่ายครับ ข้าวเหนียวนี่จ้ำลงไป จ้ำลงไป โอ้ สุดยอด โอเคครับ ไว้เจอกันนะจ๊ะ มื้อเบาๆ หมกปลาแดก